จะเป็นอลูมิเนียมบวกกับพลาสติก พี วี ซี เกรดพรีเมียมของแบรนด์ TACTIX อยู่แล้วนะครับ ด้านบนนะฮะจะมีตัวมาตรวัด แต่ว่าโครงสร้างดูแข็งแรงหนานะครับผม หนากว่ารุ่นเล็กเยอะเลย ก็จะมีถาดเหมือนรุ่นเล็กเหมือนกันนะครับ สามารถเอาไว้ใส่สกรูใส่น็อตอ่าฮะก็คือเราปลดล็อกแบบนี้ออกไปเลย แล้วก็ยกฝานี้ขึ้นนะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาว HARDWAREHOUSE นะครับ วันนี้อยู่กับพี่ดนัยอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้พี่ดนัยจะพามาดูอาณาจักรของแบรนด์กล่องเครื่องมือของ TACTIX นะครับ ซึ่งอยู่ที่ HARDWAREHOUSE นั่นเองฮะ ก็จะมีเยอะแยะมากมายหลากหลายรุ่นมากๆฮะ แต่วันนี้รุ่นที่พี่ดนัยจะพามาเยี่ยมชมนะฮะ ก็คือตัวกล่องที่เป็นอลูมิเนียมนะฮะ ปกติแล้วพี่น้องจะเห็นกล่องที่เป็นพลาสติกแบบนี้ถูกต้องใช่ไหมครับ แต่ว่าวันนี้พี่ดนัยจะมาเปรียบเทียบกล่องที่เป็นอลูมิเนียมให้ดูว่าราคาแค่หลักร้อยเองความทนทานดีแค่ไหน และก็เหมาะใช้กับใครนั่นเองครับ ซึ่งกล่องเครื่องมือที่มีโครงสร้างเป็นอลูมิเนียมแบบนี้นะฮะ ก็ที่พี่ดนัยจะพามาแนะนำวันนี้ก็มีทั้งหมด สาม รุ่นนะฮะ ก็จะมีตัวรุ่นที่เป็นล้อลากนะครับ อยู่ด้านล่างนะฮะ แล้วก็มีรุ่นเล็ก แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นหูหิ้วเก็บอุปกรณ์ทั่วไปนะครับ ซึ่ง ต้องบอกว่ารุ่นล้อลากจะสามารถต่อกับรุ่นเล็กได้นะครับ แต่จะไม่สามารถต่อกับรุ่นตัวใหญ่ที่เป็นหูหิ้วปกติได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละรุ่นเป็นยังไงฮะ เดี๋ยวพี่ดนัยจะดูจากรุ่นเล็กก่อนแล้วกันนะครับ ว่าหน้าตาและก็วัสดุของเขาเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวตามเข้ามาดูใกล้ๆเลยครับผม ซึ่งรุ่นเล็กรุ่นนี้นะฮะพี่ดนัยบอกก่อนนะฮะว่าราคาแค่ หกร้อยหกสิบสาม บาทเองนะฮะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยโครงสร้างจะเป็นอลูมิเนียมบวกกับพลาสติก พี วี ซี เกรดพรีเมียมของแบรนด์ TACTIX อยู่แล้วนะครับ ด้านบนนะฮะจะมีตัวมาตรวัดของไม้บรรทัดนะครับ สามารถวัดจากตรงนี้ได้นะครับ หน่วยจะมีเป็นนิ้วนะครับ แล้วก็เป็นเซนนะ ตัวจับก็จะเป็นอลูมิเนียมแข็งแรงนะครับผมตัวนี้วิธีการเปิดเปิดจากด้านหน้านะครับ แบบนี้เลย เปิดออกมา ลองเปิดดูนะ พอเปิดออกมาเสร็จนะครับ สิ่งที่เราเห็นอันดับแรกนะฮะของ TACTIX เนี่ยจะไม่มีซีลที่เป็น ยางเพื่อกันน้ำนะครับผมก็คือน้ำยังสามารถเข้าได้อยู่นะฮะแต่จะกันฝุ่นแค่นั้นนะครับ จะไม่เหมือนของแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งนะที่พี่ดนัยเคยรีวิวไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ แต่ว่าก็จะมีถาดตัวใส่พุกใส่ประแจ เล็กๆน้อยๆให้ด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านล่าง ก็จะเป็นวางพวกอุปกรณ์ที่เครื่องมือทำงานหนักอย่างเช่นสว่านหรือว่าไขควงอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ดนัยจะพามาเช็คดูว่าหน้ากว้างความจุจะประมาณเท่าไหร่นะครับผมมาดูกันที่หน้ากว้างก่อนนะครับ อ่าหน้ากว้างนะครับ จากจุดนี้ถึงจุดนี้นะฮะก็จะอยู่ที่ สิบเก้า นิ้วนะครับ หรือว่า สี่สิบแปด เซนนะครับผม แล้วก็ ความลึกนะครับ ความลึกก็จะอยู่ที่อ่าเจ็ดนิ้วนะครับ ความลึกอยู่ที่ เจ็ด นิ้ว หรือว่า สิบแปด เซนนั่นเองนะครับผม รุ่นนี้ก็ถือว่าเหมาะกับเพียงพอที่ใส่ เครื่องเจียสว่านที่ตัวไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็เก็บอุปกรณ์เหมาะกับช่างปูนช่างไฟอย่างนี้ก็เหมาะนะครับผม วัสดุก็ถือว่าโอเคแข็งแรงนะครับผมอ่าแล้วก็ล็อกแบบนี้แล้วก็ ถือหุยหิ้วอย่างนี้ไปได้เลย ส่วนโครงสร้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าใช้นะครับ ตัวลิ่มตัวล็อกก็เป็นเหล็กสกรูล็อกให้อย่างดีนะครับ ความทนทานนี่มีค่อนข้างที่จะเยอะมากแน่นอนครับผม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวในราคาหลักร้อยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หกร้อยหกสิบสาม บาทนะครับผม โอเค มาดูรุ่นต่อไปนะครับ รุ่นนี้ก็จะขนาดใหญ่ขึ้นนะฮะ โครงสร้างใหญ่ขึ้นนะครับ ราคาก็ยังอยู่หลักร้อยอยู่นะครับ แต่ว่าอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนะครับ ราคาสมาชิกนะฮะ โครงสร้างแน่นอนนะฮะ ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมมือจับหนาเหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็นมาตรวัดเหมือนตัวรุ่นเล็กนะครับผม ก็มีเป็นนิ้วเหมือนกันบอก เป็นเซนบอกนะครับผม ก็สามารถวัดอะไรเล็กๆน้อยๆได้นะครับ เพื่อเป็นการคาดการณ์นะครับผม อ่ะ มาดูด้านในเปิดได้กันนะครับ เปิดด้านหน้าเหมือนกันกับตัวรุ่นเล็กนะครับ ตัวนี้มีตัวล็อก ใส่กุญแจล็อกได้เผื่อมีอุปกรณ์สำคัญที่สูญหายได้นะครับ เอาเปิดขึ้นมา เปิดขึ้นมาตัวนี้ก็จะมีถาดเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าโครงสร้างดูแข็งแรงหนานะครับผม อ่า หนากว่ารุ่นเล็กเยอะเลย ก็จะมีถาดเหมือนรุ่นเล็กเหมือนกันนะครับ สามารถเอาไว้ใส่สกรู ใส่น็อต ใส่ไขควง ใส่อะไรที่เล็กๆน้อยๆได้นะครับผม จากจุดนี้นะ อ่า เรามาดูขนาดแล้วกันนะครับ โครงสร้างนี่เป็นอลูมิเนียมนะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอน อ่ะ หน้ากว้างก่อนแล้วกันครับ หน้ากว้างตัวนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า นิ้วนะฮะ หรือว่า หกสิบสี่ เซนนะครับผม ความลึกล่ะ ความลึกเท่ากันนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบ เซนนะครับ หรือว่า แปด นิ้วนะครับผม โอเค ก็เหมาะ ตัวนี้ก็ใส่พวกสว่านน่าจะได้เป็น เกือบ หกเจ็ด ตัวนะ ถ้าเครื่องเจียร์ก็ใส่ได้ สอง สี่ หก แปด ตัวได้อยู่นะ ถือว่าใหญ่มากเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะกับช่างที่ก่อสร้างนะ แต่น้ำหนักก็จะเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าโครงสร้างเขาทำแบบ น่าจะหนาพอสมควรนะ ดูจากวัสดุนะครับ การล็อกอะไรก็แข็งแรงทนทาน ด้านหลังก็เป็นลิ่มเหมือนกัน นี่ฮะ โอเค ก็เป็นสกรูเป็นเหล็ก ตัวยึดนะครับผม ตัวลิ่ม ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนะครับ ใครสนใจก็จับจองได้นะ อยู่ที่ HARDWAREHOUSE มีทุกสาขานะ เข้ามาเยี่ยมชมกันได้ แต่เนื่องด้วยมันหนักมากๆนะฮะ บางท่านก็จะบอกว่า โอ้ ยกยากจังเลย ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ ที่เป็นล้อลากนะครับ เดี๋ยวพี่ดนัยมาแนะนำให้ดู ส่วนพี่น้องท่านไหนนะครับ ที่มองว่าถ้าเป็นสองตัวนี่มันยกลำบากอะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยวพี่ดนัยจะพามาดูรุ่นที่มีล้อกันครับ นั่นก็คือรุ่นที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับผม และนี่นะครับก็คือรุ่นที่มีล้อลากนะครับ สามารถเป็นเหมือนกระเป๋าลากได้เลย ดึงมาเข้าออกลากไปไหนมาไหนได้สะดวกสบายครับ รวมไปจนถึงเราสามารถ ต่อตัวเจ้ากระเป๋าเล็กนี้ได้ด้วยนะ นี่วางให้ลงล็อกเลย แล้วก็ล็อก อพอเราวางลงล็อกล็อกได้เลยสองข้าง แล้วก็ยกไปไหนมาไหนได้ หรือว่า อยากลากก็ลากได้เหมือนกัน เท่มากเลยนะฮะเนี่ย เพียงพอมาก นี่นะฮะ อยากลากไปไหนลากได้เลย เดี๋ยวเรามาดูความจุแล้วกันครับว่ามันต่างกันแค่ไหนนะอ่ะเดี๋ยวพี่ดนัยเอาออกก่อน มาดูดีไซน์กันก่อนนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ตัวนี้ก็จะมีสเกลบอกนะครับผมสามารถวัดได้เหมือนรุ่นสองรุ่นที่พี่ดนัยแจ้งไปนะครับ การเปิดปิดจะมีเปิดด้านข้างสองข้างนะฮะ แบบนี้นะครับผมอ่าฮะ ก็คือเราปลดล็อกแบบนี้ออกไปเลย แล้วก็ยกฝานี้ขึ้นนะครับ ด้านใน ก็จะมีถาดแบบนี้ให้นะครับ ถาดก็ถือว่าใหญ่แล้วก็ลึกพอสมควรนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาวัดกันดูว่าความจุข้างใน จะเท่าไหร่นะครับผม อ่ะ มาดูกันที่หน้ากว้างกันก่อนนะครับผม หน้ากว้างจะอยู่ที่ ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ หรือว่า ห้าสิบหก เซนนะครับผม แล้วก็ความลึก ความลึกก็จะอยู่ที่ สิบสาม นิ้วนะครับ หรือว่า สามสิบสาม เซนนะ ก็ประมาณนี้อ่ะฮะ ส่วนด้านในก็เป็นอลูมิเนียม เป็นอลูมิเนียมหมดนะครับผม นี่โครงสร้าง ตัวนี้ก็ใส่ความจุได้ จะวางพวกสกรู วางพวกไขควงได้หมดเลยนะครับ ประจงประแจ ปิดล็อกแบบนี้ได้เลย อ่า ปิดล็อกก็ปิดล็อกสองข้างนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่เลย ใช้งานง่ายนะครับ ยกอย่างนี้ก็ได้ หรือว่ามีล้อแล้วก็สะดวกสบาย ลากได้นะครับผม โอเคไหมฮะ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือกล่องเก็บเครื่องมืออลูมิเนียมของแบรนด์ TACTIX นะครับผมที่พี่ดนัยอยากมาแนะนำพี่พี่น้องรู้จักกันครับผม ทั้งหมดนี้นะฮะสามารถหาซื้อได้แล้วนะครับที่ HARDWAREHOUSE ทุกสาขานะครับ หรือว่าท่านไหนไม่สะดวกนะ เดี๋ยวพี่ดนัยจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างสามารถกดเข้าไปและสั่งซื้อออนไลน์ได้เลย เรามีบริการจัดส่งให้จนถึงหน้าบ้านของลูกค้าทุกท่านเลยครับ แล้วก่อนจะจากกันไปนะครับรบกวนช่วยกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลาพี่ดนัยลงคลิปใหม่ๆจะได้เห็นเป็นคนแรกๆสำหรับคลิปนี้พี่ดนัยต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ แวะมาชมกันเยอะๆนะครับ